ดูนะคะคุณ นี่ค่ะ ต้นอะไรคะเนี่ย เราไม่รู้จักเลยแต่เพื่อนก็ชื่อลืมชื่อไปแล้วเนี่ย ดูสิงามมาก ดูต้นเขาค่ะ สวยมากเลย สวยมากค่ะ สวยมากค่ะ ดูสิคะ อยู่ร่มโพล่มไทรต้นไม้ต้นใหญ่ ขอเกาะหน่อยนะคะ ขอเกาะหน่อย เนี่ย เลยเป็นที่ร่มโพล่มไทรของน้องๆ ดูสิคะ สวยไหมคะ ดูค่ะ เนี่ย ข้างหลังก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ แต่ข้างหน้าก็จะเป็นอีกสีหนึ่งค่ะ ดูสิ เหมือนกับคุณเขาทาเล็บหน่อย แต่ดิฉันชอบต้นนี้ค่ะ สวยมาก ต้นนี้สวยมากค่ะ ดูค่ะ ต้นไม้ใหญ่ ดูนะคะ สวยไหมคะ เดี๋ยวถ่ายต้นอื่นให้ดูอีกนะคะ